เราก็จะเห็นว่าพระศาสดาบอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้พระองค์เห็นมาด้วยตัวพระองค์เอง ไม่ได้ฟังใครมาพูด ไม่ได้จำใครเข้ามาหรือฟังเขาพูดมาแล้วมาพูดต่อใช่ไหม เนี่ยอย่างในพระสูตรนี้ ที่พระยายมเนี่ยภาษาไทยเรียกพระยายม แต่บาลี คือที่พระพุทธเจ้าเรียกเนี่ยพระองค์เรียกยมัสสะ นะ หัวข้อที่524นะ พญายมมีความดำริอย่างไร จะให้ยมดู นะ แล้วก็เทียบไป นะ ขยายตัวให้ใหญ่หน่อยเราจะได้มองเห็น ได้ชัดขึ้น นะ เทียบไปใน524เราจะเห็นว่ามีคำว่านิรยปาลาหรือนายนิรยบาล ที่ลากเอาสัตว์ไป ลงโทษนะ อีกอันหนึ่งก็คือ ยมัสสะ ที่ภาษาไทยแปลว่าพญายม นะ เราจะเรียกตามพระศาสดาก็ได้ยมัสสะ เหมือนเป็นหัวหน้าของนิรยบาลเหมือนกัน เพราะนิรยบาลเนี่ย จะพาสัตว์ที่ลงนรกเนี่ย มา ต่อหน้ายมัสสะ ให้ยมสะเนี่ยไถ่ถามนะ ยมสะก็จะไถ่ถามถึงเทวทูตห้า เห็น เด็กเกิดไหม นะ เห็นคนแก่ คนเจ็บ ก่อนเห็นคนตายมีเห็นคนถูกลงโทษไหม ด้วย วิธีต่างๆนะ แล้วก็เห็นคนตายไหมห้าอย่าง เขาก็บอกว่า เขาก็เห็นอยู่แต่เขาก็มัวเมาประมาท ก็เพลินไปทำเรื่องอื่นซะ ไม่ได้เกิดความสลดสังเวชสลดใจนะประพฤติปฏิบัติ พอถามห้าอย่างแล้ว สัตว์นั้นก็บอกว่าเนี่ยเขาก็มัวเมาประมาทพลาดไป ยมสะก็ ใช้อาการนิ่ง นะ อาการนิ่งนิรยาบาลก็จะเป็นที่รู้กันว่าอ๋อยมสะนิ่งจบละ ก็ลากเอาไปตึงด้วยตะปูห้าดอกนะ ที่มือ ที่เท้าแล้วที่กลางหน้าอก นะ จากนั้นก็เริ่มกระบวนการของนรกเลย อย่างนี้ และพระศาสดาก็ เล่าให้ฟังทั้งหมดแล้ว พระองค์ก็บอกว่า นะ ภิกขุทั้งหลายก็เรื่องนั้นเรามิได้ฟังต่อสมณะหรือพราหมณ์อื่นๆแล้วจึงบอก ก็แลเราบอกเรื่องที่รู้เองเห็นเองปรากฏเองทั้งนั้น นะ ดังนั้นพระศาสดาของเราเป็นผู้รู้ผู้เห็นตรงนี้ด้วยพระองค์เองแล้วนำมาบอก นะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราผ่านมาแล้ว กันทั้งหมด ตอนนี้เราโชคดีมาผ่านมนุษย์ซึ่งมีแค่100 ปีสั้นมาก ถ้าเทียบกับเทวดาชั้นดาวดึงส์ก็คือวันเดียว นะวันหนึ่งคืนหนึ่งของดาวดึงส์เท่ากับ100 ปีมนุษย์ นะ สั้นมากเทวดายังไม่จบวันเลย เราตายแล้วนะ ดังนั้นเรื่องราวของเรา100 ปีเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันนะเรื่องการเมืองการบ้านทั้งหลาย เรื่องงานเรื่องญาติ วันเดียว นะ ไอ้ที่100 ปีเนี่ยแป๊บเดียว นะ พระองค์จึงบอกชีวิตมนุษย์เนี่ยสั้นมาก และมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยตายแล้วไปไหน นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย พระสูตรภาพรวม อีกอันหนึ่งได้อ่านให้ฟังแล้วจะบอกสองอย่างสองอย่างทุคติทีละสองหมดเลย นะ คือมนุษย์ตายทั้งหมดตายแล้วหลุดไปเป็นเทวดาหลุดมาเป็นมนุษย์เศษดินปลายเล็บน้อยมาก ที่เหลือ ส่วนใหญ่ คือดินมหาปฐพีคือไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ดังนั้นเราจะไปเจอนายนิรยบาลอีกหนึ่งรอบ ถ้ายังไม่แตะโสดาบัน